สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสไตล์ Sent Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวท่อmoriwakiกันดีกว่า รีวิวแบบเต็มๆนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพระเอกของเรา ท่อmoriwaki อันนี้เป็นท่อที่ซื้อมาจากศูนย์นะครับ คือซื้อตอนที่ซื้อรถมาเลยครับ มันจะมีให้เลือกครับ เป็นท่อวามอส ท่อเดิม หรือท่อmoriwaki จะเพิ่มตังมาประมาณ 20,000 30,000 เนี่ยครับ นี่อันนี้เป็นสภาพท่อนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ขี่ครับ ผมก็เวลาขี่เสร็จก็เช็ดเลย แล้วก็ไม่ค่อยขี่ตอนช่วงฝนตกเลยครับ แล้วก็ใช้วีนอนขัดท่อ พอขัดแล้วก็จะได้ความเงาอย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็นคอท่อ full system นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดีกว่าครับ ว่าเสียงท่อmoriwakiตัว full system จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทเลยครับ อันนี้เป็นรอบเดินเบานะครับ เสียงรอบเดินเบาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเบิ้ลกันดีกว่าครับ อันนี้ประมาณ 4,000 รอบนะครับ อันนี้ 4,000 รอบนะครับ เดี๋ยวเราลองไป 8,000 รอบดีกว่าครับ เดี๋ยวเราลองเบิ้ลแบบไม่รอบตัดนะครับ เสียงจะเงียบๆแต่ว่าเวลาเบิ้ลแล้วจะรู้สึกดุดันนะครับ และแบบ feeling ในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ feeling ในการขับขี่ก็จะเปิดคันเร่งแล้วมันจะตึงมือทุกย่านรอบเลยครับ ไม่ว่าจะอยู่รอบต่ำรอบสูงขี่สนุกมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นท่อที่ทางญี่ปุ่นเขาได้คิดมาแล้ว คิดสูตรมาแล้วว่า ท่อใบนี้เหมาะกับเครื่องรถคันนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับพวกท่อ Akrapovic ฟูอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นท่อที่มีมอก.ด้วยนะครับ นี่เขียนเลยว่าจาก ap honda อันนี้เป็นมี serial number ด้วยนะครับ อันนี้เป็นใบที่ 86 ครับผม ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ Style Sense Channel ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Style Sense Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ